ก็ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปฐมวัฑฒิสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง เหตุแห่งความเจริญ เนื้อหาสาระในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้เจริญด้วยธรรมเป็นเหตุเจริญห้าประการ ชื่อว่าย่อมเจริญด้วยธรรมเป็นเหตุเจริญอย่างประเสริฐ ชื่อว่าเป็นผู้ถือเอาสิ่งที่เป็นสาระ และถือเอาสิ่งที่ประเสริฐแห่งกาย คือหนึ่ง ศรัทธาความเชื่อ สองศีล การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย สาม สุตะ การสดับรับฟังเพื่อหาความรู้ สี่จาคะการเสียสละ ห้าปัญญา ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกานิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่หกสิบสามหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เนื้อหาสาระในพระสูตรนี้ก็เริ่มต้นด้วยศรัทธา ถ้าเราจะทำอะไรแล้วเนี่ยมีศรัทธาเนี่ย มันเป็นข้อที่ จะประสบความสำเร็จได้ เรามีศรัทธามีความตั้งใจถ้าภาษาชาวบ้านคือตั้งใจ ตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จศรัทธาที่จะ ทำให้ได้ สิ่งที่ทำกรรมที่สร้างก็จะประสบผลสำเร็จ ศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อย คนเรา บนโลกใบนี้ที่เดือดเนื้อร้อนใจ ก็เพราะว่า ไม่รักษาศีลนั่นเองไม่มีศีล ที่สุดแล้วก็ ต้องเสียค่าปรับบ้างติดคุกติดตารางบ้าง ในการดำเนินชีวิตที่จะมีความสุขมีความเจริญก็ต้องมีศีลรักษากายรักษาวาจาไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นทั้งกายทั้งวาจา ศีลเป็น ต้นทุน ทำชีวิตของเราให้ดี เพราะว่า สิ่งต่างๆเริ่มต้นด้วยการปูพื้นฐานที่ดี มีรากฐานที่ดี ก็ชีวิตก็ประสบความสำเร็จได้ ก็เหมือนสร้างตึกสร้างบ้านก็ต้องมีเสาเข็มที่แน่นหนา ศีลก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นศีลจึงเป็นที่มาของกุศลธรรมทั้งหลายสิ่งที่ดีทั้งหลายจะมาสู่ชีวิตของเราก็เพราะเรามีศีล การเสียสละ การเสียสละก็คือเป็นผู้ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็แสดงว่าเป็นคนมีน้ำใจ สุตะคือการฟังฟังเพื่อหาความรู้เช่นฟังคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาอย่างนี้เป็นต้นฟังแล้วสามารถนำไปดำเนินชีวิต และปัญญาคือความรู้ รู้เพื่อที่จะดำเนินชีวิตให้ถูกศีลถูกธรรมนั่นเองเจริญพร